แต่เมื่อวานนี้ค่ะ เอฟเอคัพต้องบอกว่า
เป็นยังไงครับ
โอ้โห คือหลายคนกังวล กังวลนะว่า แล้วการจากไปของคล็อปจะทำยังไงโอ้โหทีมแตกไหมโน่นนี่นั่น แต่สุดท้ายสิ่งที่พูดได้เลยค่ะ นักเตะทุกคนเข้าใจและยอมรับ อย่างที่นาบอกว่า
อืม
message มันเคลียร์ข้อความ
โอ้ยล็อบบี้ฟาวเลอร์สรุปไปเหรอ
ข้อความจาก ข้อความจากคล็อปมันมันชัดเจนมาก
ครอป
มันทำให้สุดท้ายทุกคนหมดคำถาม
อืม อืม
และต้องยอมรับและไปต่อ นักเตะก็เช่นกัน เมื่อวานนี้ที่จัดทีมเนี่ยนะคะมีนักเตะ
อือหือ
academy ลงนะ มีน้องคอนเนอร์แบรดลีย์แล้วก็น้องอีกคนนึงอ่ะ โอ้โห คนนั้นเก่งที่ assist อ่ะ
ครับ
ขอขอขออภัยอยู่ดีๆ ชื่อก็สะดุด คือแต่เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับนอริชและเป็นเกมหลังจากที่คล็อปประกาศอำลา พอแบบนี้ปุ๊บทุกคนก็เอาละเอายังไง มีแฟนบอลร้องเพลงคล็อปบอกว่าอย่าร้องเพลงเขา ปรากฏว่าตอนวินาทีที่ ห้าสิบหก ซึ่งตรงกับอายุของคล็อปก็ร้องเพลงกัน
อืม
เจอเกน is the red อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ
อ๋อ
ซึ่งแบบ แล้วก็ตอน You Never Walk Alone ถ้าเห็นคือแบบแววตาเขาแบบเศร้ามากเขามีคนบอกว่าร้องแต่เราอะมองไม่เห็น
เขาร้องไห้ไหม อ๋อ อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ลิเวอร์พูลจัดการนอริชไป ห้า ประตูต่อ สอง นะคะ
มีช่วงโดนตีเสมอด้วย
มีช่วงโดนตีเสมอใช่
อ่า
แต่ว่าโดยเขาเรียกอะไร โดยแบบ โดยรูปเกมโดยอะไรเราเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็หลังจากที่เขาประกาศลาออกเนี่ยฟานไดเองก็มีสัมภาษณ์ อ่ะใช่แมคคอนเนลขอบคุณนี่จะแมคโดนัลล์มาจากไหนแมคคอนเนล น้องแมคคอนเนลอายุสิบเก้าเองเก่งมาก
ครับ
เออเนี่ยก็คือ คือมันแสดงให้เห็นว่าสุดท้าย ลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ถึงแม้คล็อปบอกว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ในนั้น แต่โครงสร้างที่มันสร้างมา มันขอแค่ คนที่เข้าใจ ใน ระบบนี้ โครงสร้างสโมสรเข้ามาทำมันจะไปต่อได้ นี่คือสิ่งที่เขาวางใจเขาพูดติดตลกกับนักเตะนะ
อืม
ตอนที่พูดอำลาว่าก็เป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละเก่งเกินไปทำให้ผมรู้สึกว่าผมวางมือได้แล้ว ผมวางใจได้แล้วว่า จากนี้ไปอ่ะ สโมสรนี้จะไปต่อได้โดยไม่มีไม่มีผมก็ได้อย่างเงี้ยโอ้
อืม
พูดแล้วน้ำตาจะไหล
ผมถามตรงๆเลยนะผมถามตรงๆเลยนะ คุณร้องไห้ไปบ้างยัง
ร้องแล้วนี่พูดก็จะร้อง <laughs>
<laughs> เข้าใจได้
อย่าสิ
เข้าใจแฟนแมนยูตอนเฟอร์กี้ไปก็ไม่ไม่เหลือแหละ
โอ้ อืม
มัน เดี๋ยวก่อนนะไอ้ตรงคำว่าร้องเนี่ย คือ คือก็แน่นอนว่าคุณรักเจอร์เก้นคล็อปแหละแต่ว่า
อืม
คุณกังวลกับอนาคตด้วยไหม
ไม่ไอ้กังวลอนาคตเชื่อป่ะเอาจริงยังน้อยกว่าเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าลิเวอร์พูล
เนี่ยคุณนินาร้องไห้หรือเปล่าครับตอนนี้น้ำตาไหลแล้วฮะ
อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งบิ้วกำลังจะไปให้ร้อง
ร้องจริงเอ้ามีมาอ่ะเดี๋ยวผมไลฟ์ก่อนเอ้ยตอนนี้คนไปดูในออนไลน์ได้เลยนะ
เฮ้ยไม่ได้เราออกรายการสดอยู่เดี๋ยวก่อน
ไปร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้ว
โดนสิ ไม่ต้องเอาเดี๋ยวหยุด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 โอเค
ร้องแล้วร้อง
จะพูดอะไรลืมเลยเนี่ย
คุณจะใจไอไอไอโปรดิวเซอร์มันก็จะตัดจริงๆนะมันด่านดูเดี๋ยมันใจร้ายจริงๆเลยมันเนี่ยอะไร
ไม่ต้องตัดฉันเข้ามาเดี๋ยวก่อน <laughs> เอาเมื่อกี้จะพูดอะไรนะลืมเลยดูดิเรื่องคล็อปอ่ะอ๋อกังวลไหม
เอ่อกังวลไหมกับอนาคต
คือ <laughs> น้อยกว่าตอนที่ยังไม่มีคล็อปมา เพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้โครงสร้างทุกอย่างในในสนามมัน
เอามี
ถ่ายรูปอีก
ถ่ายรูปด้วยภาพนิ่งก็มา นี่ฮะออนไลน์ครับพี่ครับ
ไม่ต้องถ่ายรูปจะถ่ายรูปด้วย
ผมพาดหัวเลยฮะน้ำตาแตกกลางรายการนี่นาสุธิตาร้องไห้เจอร์เก้น
อะไรนะ
คล็อป
ไม่เอาไม่ต้องเดี๋ยวเขาไปดราม่ากันว่า
ที่ Sport Corner
มันไม่ได้มันมัน
อ่ะก็เปลี่ยนเป็นไรแล้วน้ำตามันมันคือน้ำตาแห่งความสุขความพราว
อ้าว ถามว่ากังวลไหมคิดว่าจากเนี้ยอย่างที่บอกอะ มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนช่วงระหกระเหินอะช่วงระหกเหินหมายถึงแบบรอยฮอตสั้นช่วงนึกออกปะ
เข้าใจ
พอมันเจอมันเจอแล้วว่าเส้นทางเนี้ย work ก็
อันนี้คือมันมันเสียดายมันมันรักเขาใช่ไหม
มันเสียดาย มันจะบอกว่าเราไม่สามารถหาใครแทนเยอร์เกนคล็อปได้เพราะ
เข้าใจเข้าใจ ผมเข้าใจ ทุกวันนี้สิบกว่าปีผมยังหาไม่ได้เลยไง
เพราะ ใช่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะคุณเขาไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมเขาเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณเหมือน
ผู้จัดการชีวิตของนักฟุตบอล
เหมือน ตอนเจอหลาดไปอ่ะ
เฮ้ยหนักขนาดนี้เลยเหรอ
หนักขนาดนี้เลย
เหรอ
ตอนนั้นแต่เจอหลาดไปในฐานะผู้เล่นเราเข้าใจ
อ่า
เอาจริงๆในฐานะผู้จัดการทีมเราก็ต้องเข้าใจแต่
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นเจอหลาดไปคือ retire หรือ
บอกว่าจะออกจากสโมสรตอนนั้นไปอยู่ จะย้ายทีม จะย้ายทีมจำได้
หมายถึงตอนที่จะไปเชลซีเหรอ หรือว่า
ไม่ตอนที่ออกเลยจากสโมสรน่ะที่ประกาศแล้วจำได้เลยวิดีโอมาอย่างนี้เลย แล้วก็บอกว่าเออแบบ
อ๋อ ปีสุดท้ายที่เกือบได้แชมป์นะ
ตอนนั้นตอนนั้นคือนี่ยืนร้องไห้อยู่หน้าแคชเชียร์เซ็นทรัลลาดพร้าว
เอา
ยืนร้องอันนี้ร้องร้องจริงๆเลย
มันเรื่องเจอหลาด
เรื่องเจอหลาดอันนี้คือตอนครอปนี่คือแบบ แบบกินข้าวไม่ลงแล้วก็อึ้งเพราะไม่คิดว่าแบบมันจะมาเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่านไว้นี่ อ๋อคือคิดไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องไปแน่
คิดว่าสองปีคิดว่าไม่ต่อคิดว่าไปต่อสัญญา
ๆครับ
อืมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้อง move on นะคะอย่างที่บอกเพราะว่าทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองแล้วก็
อ้าวอ้าวอ้าวตอนนี้เขากลายเป็นผู้ร้ายไปเทียบแล้วเขาบอกพี่ป๊อปอย่าแกล้งพี่นิน่าสิคะนู่นนี่นั่น
อะไรนะ ใช่ตอนนั้นเออเจอหลาดคือไป แอล เอ Galaxy ไง
อ๋อลืมไปแล้ว
เออ แล้วก็แบบ
โอ้ อ๋อไปอเมริกาเลยใช่ไหม
เออ ใช่ใช่แล้วก็ เชื่อว่าเส้นทางจากนี้นักเตะก็คือเต็มที่แหละ
อืม
แต่ถามว่าจากนี้ไปกระบวนการสรรหาเริ่มขึ้นแล้ว เอ่อ อยากถามผู้ชมว่าอยากได้ใครเป็นทีมอื่นก็ได้นะทีมทีมอื่นก็ได้ว่าว่าอยากคิดว่าใครเหมาะแต่ผลโหวตเป็นเอกฉันท์หลายสื่อแล้วเห็นมี บี บี ซี เปิดโหวต มีอะไรอีกสักที่หนึ่งเปิดโหวต เขาก็บอกว่าอยากให้เป็น ชาบีลองโซ
โอ้โหคุณวัดใจป่ะ
แต่วัดใจนิดนึงนะคะอันนี้บอกก่อน
คุมปีเดียว
คือ
ที่
อันนี้คุยได้ใช่ป่ะ
success เอาเลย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 โอ้โหมาขนาดนี้ละ
จะไม่มีใครว่าว่าเราเนาะ คือ คือคือชาบี
เขาบอกว่าร้องไห้ให้เต็มที่ไปเลยครับ
ทำไมนะอ๋อ คือชาบีลองโซ่อย่างเงี้ยต้องบอกว่าจุดวัดใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขากำลังเพิ่งขึ้น
ปีเดียวนะ
ใช่เพิ่งขึ้นถูกปะแล้ว เออเขาเรียกอะไรอะแต่ลิเวอร์พูลตอนนี้มันไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีม ผู้จัดการทีมที่มาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมเขาคือแอสเขาเรียกในลักษณะของแบรนด์อ่ะ
Center
มันต้องเป็นแบบ
of the City
เออมันต้องคือคล็อปนี่คือกำหนดทิศทางของเมืองได้เลยนะ
ใช่เข้าใจเหมือนพ่อเมืองอะเอาจริงๆ
เหมือนพ่อเมืองอ่ะใช่
จริงเพราะว่า ลิเวอร์พูลกับสโมสรเนี่ยมันแยกกันไม่ออกเลยเมือง
อีเวนต์ไหนที่เจอร์เก้น คล็อปไปในแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันแบบนึกออกปะเพราะฉะนั้น character แบบเนี้ยมันหาไม่ได้แต่จะใครที่จะใกล้เคียงมาแล้วก็
ใช่เข้าใจ เหมือนผู้ว่า
แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เออมีมี character แบบนี้มันหายาก
เข้าใจ
อืมเพราะฉะนั้น
มันมันยากมากฮะ
มันยากมากมันยากมาก
มันมันมันไม่ใช่แค่แมนยูไนเต็ดนะครับอาร์เซนอลก็เจอมาแล้วแม้กระทั่งเรอัลมาดริดเองตอนบิเซนเต้เดลบอสเก้ออกโอ้โหพระเจ้า
ใช่ ใช่ อืม อืม
ไปดึงคือมั่วซั่วมากแม้กระทั่งแบบ ไปเอาคาร์ลอสเคลอสเป็นกุนซือราชันชุดขาวได้อะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มันลงจากเหมือนมาเชโลลิปปี้
อืม ใช่
อันนี้เรามองไปทุกทั่วทุกลีกเลยนะออตมาฮิตเฟล
ใช่ อืม
เซอร์เล็กเซอร์เล็กเฟอร์กูสันนี่คือหนักกับแมนยูนี่คือหนักเลยเพราะว่าผูกขาดกันชนิดที่แบบ
อืมอืม
เฟอร์กี้นี่คือแบบโอ้โห
อืม
Life of Manchester
ใช่
รอบแรกตอนเฟอร์กี้ประกาศ สองพันหนึ่ง เนี่ยชีวิตเริ่มพังทลายเลยนะ
เออแล้วเขาเปลี่ยนใจใช่ป่ะ
เป็นใจแล้วคุมทีมต่ออีกสิบกว่าปีแต่คล็อปเขาบอกแต่คล็อปเขาบอกแล้วนี่
เออ นี่หวัง หวังมาก
เขาบอกเขาไม่เปลี่ยนเขาไม่เปลี่ยนใจเหมือนเฟอร์กี้แน่นอนเขาพูดแล้วนี่
หวังมาก ใช่ใช่เราว่าเขาเปลี่ยนใจยาก
ใช่ป่ะเขาเขาเขามีคนถามเขาถามนี้แล้ว
ยกเว้นแบบอันนี้คิดแบบมั่วๆเลยนะออกไปสักปีหนึ่งแล้วรู้สึกอยากกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีจังหวะที่ อะไรพอดีอะไรประมาณนั้นอะ
โอ้แต่ถ้าเขาเขาอย่างที่พี่บอกถ้าเขา burnout เนี่ยผมว่าทีมชาติเท่านั้นนะ